เดี๋ยวไปรับขวัญหลาน
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ อันนี้เดินทางคันแรกนะคะ ต้าจีเลยต้าเดินทางคันแรกนะคะ ก็จะเป็น คุณยายดาวเรืองนะคะ คุณยายดาวเรืองจะเดินทางออกเชือกแรกนะคะ เชือกแรกนะคะค่ะ คุณยายดาวเรืองกับน้องดุยเนาะค่ะ ควานวิทย์ก็ต้องอยู่บนคอตลอดนะคะ เออ ข้ามจี้วะข้ามจี้วะ ข้ามจี้เลย <laughs> คุณยาย <laughs> จะลงรถอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเชือกแรกนะคะ เชือกแรก คุณยายดาวเรืองนะคะ ออกไปตามๆกันเลยนะคะ น้ำโยนไปเลยโยนเลย ช้างขึ้นรถ พร้อมทุกเชือกแล้วนะคะค่ะขึ้นรถพร้อมทุกเชือกแล้ว พร้อมเดินทางแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เชือกแรกนะคะ ไปแล้วนะคะ คิดถึงนะพี่
เออเดี๋ยวพี่จะไปเล่นนะ
จ้า แม่น เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พู้นเด้อ
พี่ก็สิตามไปหาแน่นอน
จ้ะ ๆ อันนี้โชคทวีนะคะ โชคทวี แล้วก็นำโชคนะคะ เราพร้อมเดินทางแล้วนะคะ โชคทวีนำโชคไปคันที่2นะคะ อันนี้เป็นรถของควานบ่าวนะคะ น้องชายก็เป็นคนดูแลนะคะ พี่โชคทวีกับพี่นำโชคก็ขึ้นรถง่ายนะคะ ส่วนพี่โชคทวีก็ไม่สบายด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ คันที่2นะคะ ส่วนคุณยายพูนทรัพย์นะคะ ก็ออกไปอยู่งา อันนี้รถเรานะคะ ทองขาวนะคะ ทองขาวนะคะ <laughs> จ้า อันนี้ยายพูนทรัพย์นะคะ ยายพูนทรัพย์นะคะ คันที่3นะคะ ของก็เต็มคันรถเลยนะคะ อ๋อ แต่เราขับเองเลยตัวไกล จอกาก็ออกเดินทางเป็นคันที่ ฮะ ใบคู่มือรถกูบันเนี้ยคู่มือรถเราได้ อ่ะไงดูบันเนี้ยไงปะไอเอเจ้าอ่ะ
แม่นึกรถแม่แม่ไหม
เฮ้ยหัวนี้เฮ้ยเอ้หัวนี้เฮ้ยพี่มั้งขอใบคู่มือเนาะไอ้กี่ตัว อันนี้จอกานะคะ จอกา จอกาเป็นคันที่4นะคะ จอกาเป็นคันที่4นะคะ ไปแล้วนะคะ พายจอกานะคะ ไปแล้วคุณพ่อก็เป็นคนดูแลหลังรถนะคะ อันนี้ก็เพื่อนช้างที่อยู่ด้วยกันนะคะ มาร่วมส่งเราเนาะ <chuckles> ก็ร้องไห้คิดถึงเคยอยู่ด้วยกันนะคะ เคยอยู่ด้วยกัน ไว้ไปเจอกันที่บ้านนะคะ เจอกันใหม่อยู่ที่บ้านเนาะ คนเรามีพบก็ต้องมีจากนะคะ แต่จากกันด้วยดี จดจำแต่สิ่งดีๆที่มีให้กันนะคะ ความรู้สึกดีๆเนาะ <chuckles> เดี๋ยวแม่ควานจะไปคันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะเช็คดูของอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้พี่อาสาแล้วก็พี่อุ๊นะคะ ก็ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ กราบขอบพระคุณไปยัง ท่านเจ้าคุณนะคะ เจ้าอาวาสวัดสมานนะคะค่ะ ก็คุณกฤษดานะคะ พี่อุพี่อาสานะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ เดี๋ยวออน มูนเอากระต่างเถ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพึ่งไปเด้อพี่ เดี๋ยวหนูขอถ่ายคลิปก่อน จ้า นี่นะคะ ว่าควานหมังนะคะควานหมังขับคัน นี้นะคะ ขับคันนี้เนาะค่ะ ก็ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่แหละครับควานตังของไทยครับนี่มือหนึ่งครับ ออกมาสดๆร้อนๆครับ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ควานติ๊กขับคันนี้นะคะค่ะขับคันนี้เนาะค่ะ มีรถกระบะ6คันนะคะ แล้วก็รถ10ล้อ6คันนะคะค่ะ รถเราก็ขนข้าวของเต็มเลยนะคะ การโยกย้ายแต่ละครั้งก็ ของเยอะนะคะ เป็นครอบครัวเนาะเป็นครอบครัว ช้างทั้งหมด9เชือกด้วยกัน ก็มีชื่อว่าพี่นำโชค โชคทวี จอกา ใบทอง ออมทอง ดาวทอง สายฝน คุณยายดาวเรืองแล้วก็คุณยายพูนทรัพย์นะคะ อันนี้ คันนี้นะคะ คันที่5นะคะ คันที่5พี่ใบทองกับน้องสายฝนนะคะ พี่ใบทองน้องสายฝนควานโดเป็นคนดูแลอยู่นะคะ คันที่5นะคะ ตามกันไป
ไอ้ฮัลโหล
คันที่ 6นะคะ คันที่ 6 น้องออมทองกับดาวทองนะคะ
รถใหม่วิ่งท้ายเลยรถใหม่วิ่งท้ายเลย
ควานเอกนะคะค่ะ คันที่6คันสุดท้ายแล้วนะคะ วิ่งตามกันไปนะคะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วที่สำคัญก็กราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ร่วมสมทบทุนค่ารถในการกลับบ้านในครั้งนี้นะคะ แม่ควานขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะ ขอบารมีช้างปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอตัวก่อนนะคะ เดินทาง ให้พ่อๆแม่ๆ FC ร่วมไปส่งเราจนถึงสุรินทร์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ